ว้าย ยายแววหมานแล้วพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเอ้ย ดอกนี่แม่จ้ะ อุ้ยดอกบักงามพี่น้อง ป๊าด แต่ว่าขาอีกเสีย มีอีกสองดอกได้พี่น้องเดี๋ยวไปเก็บน้ำกัน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ช่องคนไทยในเดนมาร์กแววเดนมาร์กสวัสดีจ้า วันนี้ยายแววสิพาไปเบิ่งเห็ดเนาะพี่น้องพาไปเก็บเห็ดเพราะว่ามันใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะจ้าแต่ว่ามันก็ยังพอมีแดดอยู่เนาะก็เลยว่าสิแวะไปเบิ่งคาเทียใดจักหน่อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศเก็บเห็ดกันจ้า พอดอกหนึ่งพี่น้อง อุ้ยดอกงามเลยพี่น้องไอ้ดอกนี่ ฝนก็ตกกันจืน ได้ดอกหนึ่งงามๆพี่น้อง ปาดขาพี่น้อง อุ้ยขางามอยู่ด้วยพี่น้องดอกนี่ พูดอะไร อืมขางามอยู่จ้ะ ขางามพี่น้องขางาม ดอกก็งามจ้ะ เห็ดเผิงหวานพี่น้อง เผิงหวานเดนมาร์กอีกรอบนึงจ้ะ เผิงน้อยพี่น้อง เผิงน้อยเผิงสนจ้ะ เจ้าของน้ำเอาออกนะ ไม่ออกยากแท้ เพิงน้อยก็เอาจ้ะพี่น้อง โอ้ยนี่ดอกนึงพี่น้อง เฮ็ดเพิงน้อยจ้ะ เพิงน้อยพี่น้อง พี่น้อง โตทากกำลังกินพี่ญาติมันอยู่เด้ขอญาติซะเด้อล่ะ อุ้ยดอกบางงามงามขอซะ ถ้าเอาตัวไหมมึง อุ้ยพี่น้อง ดอกนี้งามงามพี่น้องเลย ปื้อทากกำลังมากิน โอ้ยพ่อได้กินพี่น้อง โชคดีโชคดี <laughs> ขอซะเด้อ อืม นี่ขาวจูนพูนอยู่พี่น้อง ตัวทากนอนขี้เลดอยู่นะ โอ้ยงามๆพี่น้องเลย พี่น้อง ปาดขาให้เบิ่งอุ้ยขาขาวๆพี่น้อง ขาบ่เสียเลย ออกใหม่ๆงามๆอุ้ยขางามขนาดเลยตัวนี้พี่น้องเลย ไงอุ้ยขาว ขาวอวบพี่น้อง เห็ดเผิงหน่อยพี่น้องเอ้ย ดอกกำลังงามๆจ้ะ เผิงหน่อยดอกกำลังงามๆขางามอยู่พี่น้อง จืนขนาดได้พี่น้องฝนตกมื้อนี้ เห็ดเผิงหน่อยพี่น้อง อื้อ พ้อเห็ดเผิงเลือดพี่น้อง เป็นจุ่มอยู่จ้ะ เห็ดเผิงเลือด ตั้งขมุมอยู่ สามดอกพี่น้อง เผิงเลือดจ้ะ ปาดขาพี่น้อง นี่จ้ะ หลังมุมๆกินได้เด้อพี่น้องคันหลังขาวๆกินบ่ได้จ้ะ เผิงเลือด เห็ดเผิงน้อยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย นี่ดอกน้อยๆดอกนึงพี่น้อง กำลังออกตะมุตะมิจ้ะ กำลังพอค่ำ อืม งูพี่น้อง งูอยู่เดนมาร์กบ่รู้งูอีหยัง ไปแล้ว ทางไปทางมันเด้อ ขาแข็งดีอยู่พี่น้อง ขาแข็งดีอยู่จ้ะ ดอกกำลังพอกิน ตะมุตะมิ อืม นี่พี่น้องดอกนึงน้อยๆงามๆจ้ะ โอ้ย ดอกนี้งามพี่น้อง ดอกนี้สวยจ้ะ กำลังตะมุตะมิอยู่ พี่น้องเก็บนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขาบักใหญ่พี่น้อง พูดอะ ขาบักใหญ่อวบๆจ้ะนี่ โอ้ ดอกนี้งามพี่น้องเอ้ย ปาดขาก่อนจ้ะ โอ้ ขาขาวพี่น้อง ขาบ่เสียเลยนิดเดียวนึง อืม ดอกงามพี่น้อง เห็ดเผิงเห็ดเผิง มีผู้มาเฝ้าสองตัวกำลังงามๆพี่น้องขอซะเด้อ โอ้ย ดอกบักใหญ่พี่น้อง ขาบักใหญ่ โอ้ ขาใหญ่พี่น้อง ตัดขาเอาเคลียร์ลงขี้ดินให้เป็นเสียอีกเนาะ ขางามอยู่พี่น้อง ดอกไก่อยากเสียจักหน่อยแต่ว่าขางามอยู่เนาะจ้ะ พี่น้อง เห็ดเผิงหวานจ้ะ เดี๋ยวไอ้ที่แมงกัดเฮากะไปล้างไปปาดออกเอาเนาะพี่น้อง ขางาม นี่ดอกนึงพี่น้อง เห็ดเผิงงามๆจ้ะ อืม ห้อยแมงกินแต่ว่าหัวงามอยู่เนาะพี่น้อง ดอกนี้งามพี่น้อง ดอกนี้งามๆจ้ะ ปาดขาก่อนพี่น้อง ดอกนี้ขาอยากเสียหลายอยู่พี่น้องแม่งกินเนาะ แล้วก็ปาดออกนี่ล่ะจ้ะ ได้อยู่พี่น้อง นี่ดอกนึงพี่น้องเลย โอ้ยดอกนี้งาม งามอยู่พี่น้องเตาขายอยากถึกแม่งกินแล้วจ้ะ ตัดออกเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่า แม่งมันกินไปหลายเนาะจ้ะ ดอกงามอยู่พี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย ดอกตะมุตะมิจ้ะ แต่แม่งก็กินขาเนาะ ดอกก็ได้อยู่จ้ะพี่น้อง อ๋อ นี่ดอกนึงพี่น้อง ขาอยากเสียอยู่จ้ะเอาแต่ดอกมันเนาะ ได้แต่ดอกพี่น้อง อยากมืดแน่นอนจ้ะอยู่ในป่าสน นี่ดอกนึงพี่น้อง ตัดขาออกแล้วนะจ้ะ ดอกงามๆพี่น้อง นี่ดอกนึงพี่น้อง เห็ดนี่บ่แม่นเห็ดกินเนาะจ้ะ แต่เห็ดเพิงดอกนึง นี่ดอกนึงพี่น้อง ดอกตะมุตะมิจ้ะ เพิงขาลายพี่น้อง ดอกนั้นเถาแล้วจ้ะ แต่ว่าสองดอกนี่สิได้อยู่เนาะ เกิดอยู่ตะค่อยพี่น้องเกิดอยู่ตะฟังโอ้ยหัก สองดอกได้อยู่จ้ะ นี่ดอกนึงพี่น้อง นี่ดอกนึงจ้ะ เพิงขาลายดอกนี่งามงามพี่น้องไหม เห็ดตุปุอยู่ โอ้ขาไหม พี่น้อง ขางามคักพี่น้อง เพิงขาลายดอกดำเนาะจ้ะนี่ งามคัก ขาลายนี่ ขาบ่ค่อยเสียได้พี่น้อง ขานี่ตันดีขนาดได้พี่น้องเพิงขาลาย แต่ว่าอันเพิงหวานนี่อยาก ถือกินหลายอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้เราก็ไปปาดไปล้างเอาอีกนะพี่น้อง พอได้แกงอยู่จ้ะ เผิงหน่อยจ้ะ อืมดอกน้อยๆดอกนึงพี่น้อง ตะมุตะมิพอได้เก็บเนาะจ้ะ ช่วงนี้ฝนมันตกหลายนะพี่น้องขามันก็อยากซ้ำนิดนึงเนาะจ้ะเพราะน้ำมันหลาย เผิงหน่อยพี่น้อง อืม ดอกนี้กำลังงามๆพี่น้อง ก็ดีงามอยู่จ้ะ ขาอยากเสียอยู่พี่น้อง ดอกนี้งามอยู่จ้ะถือแดดนะเด้อพี่น้อง แดดส่องเห็นบ่ เพิ่งหวานงามๆจ้ะว้าย ยายแววหมานแล้วพี่น้อง ปาดพี่น้องเอ้ย ดอกนี่แม่จ้ะ อุ้ยดอกบักงามพี่น้อง ปาด แต่ว่าขาอีกเสีย มีอีกสองดอกเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บน้ำกัน เดี๋ยวไปมาปาดขา โอ้ยดอกนี้คือสิเน่าแล้วพี่น้อง เน่าแล้วจ้ะ ดอกน้อยๆน่าสิได้อยู่พี่น้อง อืมผู้ใดห้อยนอนกินก็มี ดอกนี้สิได้อยู่จ้ะนี่ ได้แต่ดอกเด้อพี่น้อง ขาเสียจ้ะ โอ้ย ตัวนี้หน่อยนี่ขาอยากเสียพี่น้อง ได้ดอกมันอยู่จ้ะ แต่ว่าตัวนี้ตีนี่ งามคักพี่น้อง ตัวบอกย้าย หัวได้ดอกง่ายๆเนี่ยมื้อนี้ เห็นว่าพี่น้อง อืมขาเสียหลายอยู่จ้ะ ดูนะ ปาดออกไปเลยพี่น้อง อืมดอกงามคัก นี่จ้ะ อุ้ยดอกนี้ดอกงามคักเด้อพี่น้อง ดอกใหญ่ๆจ้ะ อืม เผิงคาไล่ดอกสมพี่น้อง ดอกอ่อนๆอยู่จ้ะ เผิงคาไล่ดอกสมพี่น้อง อืมพี่น้อง เห็ดดอกนี้งามอยู่นอนก็มี อืม ถอนได้คนละเครื่องตัว อืม นอนก็มากินพี่น้อง คนละเครื่องกับนอน <laughs> อืมดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอกจ้ะ สองดอกพี่น้อง ดอกยางงาม อืม ดอกงามๆสองดอกพี่น้อง อืมขางามอยู่พี่น้อง ขางามอยู่จ้ะ ตัวนี้ขาอยากเสียอยู่เนาะ อืม งามอยู่พี่น้องสองดอกนี่ อืมเพิ่งขาไล่พี่น้อง เกิดอยู่หนทางเลยจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เกิดข้างหนทางเลย อืมงามอยู่พี่น้อง อืม ได้อยู่จ้ะพี่น้องเพิ่งขาไล่ เพิ่งขาไล่ดอกดำจ้ะ นี่ดอกนึงอ่อนๆพี่น้อง อืม เพิ่งขาไล่ ดอกอ่อนๆงามๆพี่น้อง ตัดขาออกเลย วางไว้มันเป็นเชี่ย จ้ะพี่น้องจังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ช่องคนไทยในเดนมาร์กแววเดนมาร์กและเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีจ้า